มาอีกแล้วตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนราชาใต้ดินระดับ SSR บวกรูปร่างการออกแบบของตัวละครตัวนี้ไม่มีการย้อมแมวมาสักนิดอีกทั้งภารกิจการการันตีตั๋วดำเขายังมีการแจกร่างที่ 1 ตอนเปิดครบ 50 ใบด้วยนะ เอาเป็นว่าวันนี้ตั๋วดำผมเตรียมรอไว้พร้อม 180 ใบ เจ้าตัวราชาใต้ดิน SSR บวกตัวนี้ต้องมาอยู่ในทีมของผมอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูการสุ่มกาชาก็อย่าลืมที่จะช่วยกด LIKE คลิปวิดีโอนี้กด SHARE คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัวเกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนได้ทำการอัปโหลดลงสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้จะมีนามว่าราชาใต้ดิน SSR บวกที่จะจัดอยู่ในสายอาวุธหมวดของปีศาจและรายละเอียด skill ของเขาที่อัปเกรดมาใหม่บอกเลยว่าโคตรดีไม่ว่าจะเป็น ulti ที่โจมตีหมู่ด้วย damage 240% skill passive ติดตัวที่จะเพิ่มหลอดเลือดพิเศษให้กับตัวละครของตัวมันเอง 800% ตามพลังโจมตีพื้นฐานที่เรามี skill passive ปลุกตื่นระดับ SSR บวกที่จะทำให้ฝั่งศัตรูทั้งหมดติดสถานะเผาไหม้แบบพิเศษ damage ต่อเนื่องจะอยู่ที่ 150% และยิ่งถ้าเกิดเขาอัปเกรดตัวละครของเขาไปเป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงอาวุธเฉพาะ 3 ดาว skill passive ปลุกตื่น SSR บวกไปเป็นเลเวลที่ 2 ตัวละครตัวนี้จะเป็นเจ้าแห่ง damage ต่อเนื่องที่แรงที่สุดภายในเกม เอาเป็นว่าถ้าหากใครที่อยากจะรับรู้รายละเอียด skill ต่างๆ แบบครบถ้วน 100% แนะนำให้เข้าไปดูคลิปเมื่อวานที่ผมได้ Review แบบจัดหนักจัดเต็มเพราะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กระผมเองจะมาเปิดกาชาหาตัวละครของเขาอย่างเดียวเท่านั้นจัดกันมาก่อนเลย
Okay.
10 ใบแรกสำหรับการการันตีเหมือนเดิมกับเซิร์ฟไทยครับนั่นก็คือความเกลือต่อมาจังหวะนี้ก็มีการวิดพื้นเล็กน้อยพร้อมกับตัวละคร SR เหมือนกับไทยเป๊ะๆแต่โชคดีหน่อยเราได้หินปลุกตื่นปีศาจระดับ SSR บวกมาจำนวน1เมตร20 ใบได้โคตรเร็วครับคุณผู้ชมอะไรมันจะโหดขนาดนั้นครับเนี่ยดวงดีเกินจัดกันมาต่อในใบที่ 30สำหรับรอบนี้รับสีม่วงไปเต็มๆยังตกใจจากรอบเมื่อกี้ไม่หายเปิด
はいかなる相手でも決し。
20 ใบได้หินปลุกตื่นมาแล้วแปลกมากฮะปกติจะไม่ค่อยมีนะรอบนี้รอบที่ 40 ใบรับสีม่วงไปเต็มๆต่อมารอบที่ 50 ครับวิกพื้นกันเหมือนเดิมนะจังหวะนี้ก็รับตัวละคร SR ไปแบบแน่นๆเนื่องจาก 20 ใบแรกเราได้ของดีไปแล้วไงเพราะฉะนั้น 30 ใบหลังๆที่ตามมาก็ต้องมีคำว่าเกลือกันบ้างแล้วแหละถ้าเกิดว่ามันออกสีทองมาปุ๊บมันก็จะดวงดีติดต่อกันเกินไงสำหรับรอบนี้ SR เหมือนเดิมจ้ะรอบต่อไปเป็นรอบที่ 70 ครับสำหรับรอบนี้มากันเรื่อยๆครับเรื่อยๆ SR กันเหมือนเดิมบางทีมันก็เริ่มเกลือแล้วนะต่อไปไปที่ 80สำหรับรอบนี้จะได้อะไรหรือเปล่าโอ้โห ได้หินปลุกตื่น SSR บวกปีศาจมาอีกแล้ว1เม็ดครับคุณผู้ชมพร้อมกับตัวละครระดับ SR อีก1ตัวถือว่าใช้ได้อยู่นะเปิด80ใบได้หินมาจำนวน2เม็ดแต่ถ้าจะให้ดีออกลูกแก้วมาเลยน่าจะแจ่มเนื่องจากหินปลุกตื่นตรงนี้ผมมีดองอยู่แล้วประมาณ 2-3 เม็ดจัดกันมาต่อครับในใบที่90หวังว่าจะเป็นลูกแก้วนะแต่สุดท้ายดันได้เป็นตัวละครราชาใต้ดินระดับ SSR บวกมาแทนจ้ะโอ้โหอัตราการ drop นี่คือดีจัดจัด90ใบได้สีทองมาจำนวน3เม็ดต่อมารอบที่100ใบครับสำหรับรอบนี้ยังไงดีลูกแก้วออกไหม ดวงยังคงความเกลืออยู่นิดนึงจัดกันต่ออีก110ใบครับสำหรับรอบนี้ลูกแก้วโผล่หน่อยโอ้โห SR อีกแล้วจัดกันต่อ120ใบมีการวิดพื้น2รอบอันแน่ลูกแก้วไหมเนี่ยโอ้โหไม่ออกสังงันจัดกันต่อ130ครับวิดพื้นไป1ทีแล้วยังไงลูกแก้วโผล่หน่อยโผล่หน่อยลูกแก้วโอ้โหม่วงเน้นๆจ้ะอย่าบอกว่าจะเป็นการการันตี180นะไม่เอาอ่ะเพราะผมอยากเก็บตัวดำไว้ให้กับตัวละครอื่นๆอีกนะฮะสำหรับรอบนี้มาอีกแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ยราชาใต้ดินออกบ่อยเกิน2ตัวติดครับนะจุดนี้จัดกันต่อครับเหลืออีก40ใบสุดท้ายขอลูกแก้วเอาแล้วก็ได้จริงด้วยฮะโอ้โห ดวงโคตรดีเซิร์ฟจีนดีจริงครับคุณผู้ชมเปิดไป150ใบได้สีทองมาประมาณ5ชิ้นชิ้นแรกเป็นหินปลุกตื่นชิ้นที่2เป็นหินปลุกตื่นชิ้นที่3ตัวละครระดับ SSR ชิ้นที่4เป็นตัวละครระดับ SSR ชิ้นที่5ได้เจ้าตัวลูกแก้วร่างที่2มาเลยครับโอ้โหเซิร์ฟจีนนี่คือดวงดีจัดๆจริงๆเซิร์ฟไทยต้องเปิด180แต่เซิร์ฟจีนจัดไปแค่150พอนะน้องๆและดูสิ่งตอบแทนที่เราได้รับได้ตัวละครร่างที่1มาอีกแล้วฮะแล้วก็หินมาอีกแล้ว1อันพร้อมยังได้หินมาอีก1เม็ดอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นครับพี่ซึ่งตอนนี้หินปีศาจผมมี4เม็ดอยู่พอดีนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทำการอัปเกรดไปเลยแล้วดูตรงนี้ฮะมีการเปิดรูปไปแล้ว1รูปด้วยโอ้โห อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้นโอ้โหจัดกันมาเลยฮะราชาใต้ดินระดับ SSR บวกแจ่มๆนะจุดนี้ดวงดีเกินคาดเอาเรื่องครับผมนี่ฮะระเบิดหมู่ตุ้มเต็มๆแล้วจัดกันไปครับราชาใต้ดิน SSR บวกถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างสวยงามมากๆในเรื่องโมเดลต่างๆอันนี้ผมนี่ชอบส่วนตัวเลยเพราะฉะนั้นทำการอัพดาวกันไปก่อนเนื่องจากเศษของเขามีเยอะมากๆครับณจุดนี้ปลดล็อกไปแล้ว3ดาวแบบเน้นๆจัดต่ออีก4ดาวยังไม่ได้เศษตรงนี้มีไม่พอน่าเสียดายจริงๆเอาเป็นว่าอัพเลเวลไปก่อนแล้วกันนะเพราะเดี๋ยวจะเอาไปลงในสนามสักนิดหนึ่งซึ่งถ้าหากตัวละครของเขาเริ่มเข้าสู่สนามจะมีหลอดเลือดสีม่วงพิเศษอยู่ตรงนี้เหมือนกับคลิปที่ผม Review ไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นมูเมงไรเดอร์ทำการ buff เพิ่ม speed มาเลยจ้ะพร้อมกับ ulti หมู่ราชาใต้ดิน SSR บวกจัดไปครับคุณผู้ชมโอ้โหดู ระเบิดไป 500,000แถมยังติดผลสถานะเผาไหม้ทั้งหมด 5 ตัวด้วยนะ ซึ่งไอการเผาไหม้ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่และมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงมากๆดูดีดูมันระเบิดเชิงเทียนตีไป1ทีระเบิดอีก1ดอกโอ้โห มันระเบิดเบิ้ลครับคุณผู้ชม เด็กดอกโจมตีไปก่อนอีกหนึ่งครั้งครับณจุดนี้บทขยี้แถวหน้าไปเลย1ตัวถึง2ตัวติด stun ไป1ดอกระเบิดเพิ่มอีก1ทีเชิงเทียนโจมตีไป1ดอกระเบิดไปเพิ่มอีก1ทีเกโรเกโรเข้าไป ulti ย้ำอีก1ทีนะจุดนี้โดน damage เข้าไป1.6 ล้านวัคซีนแมนตามต่ออีก1ดอกพร้อมกับระเบิดเผาไหม้โบเข้าไปโอ้โห อะไรมันจะเถื่อนขนาดนั้นและลองสังเกตดูหลอดเลือดพิเศษของเจ้าตัวราชาใต้ดินมันมีเพิ่มมาจำนวน5เม็ดซึ่งไอเม็ด gem สีทองตรงนี้ก็เปรียบเสมือนกับหลอดเลือดสีม่วงเต็มหลอด1ชิ้นถ้าให้ผมพูดง่ายๆเม็ด gem ตัวนี้เท่ากับเลือด100หน่วยมีทั้งหมด5 gem ตัวละครตัวนี้มีเลือดสำรองอยู่ที่500หน่วยเป็นตัว damage ปนแทงที่เถื่อนจัดๆฮะสำหรับราชาใต้ดิน SSR บวกเอามาเล่นคู่กับวัคซีนแมนร่างที่1น่าจะเป็นอะไรที่ดีอยู่พอสมควรนะแต่ถ้าหากเอาไปลงใน PVP คาดว่าน่าจะไม่มีใครเล่นคู่กันหรอกมั้งเพราะสมัยนี้เขาเน้นตัวละครระดับ SSR บวกซะส่วนใหญ่ถ้าหากเอาตัวละครระดับ SSR บวกไปยืนคู่กับ SSR หรือ SR มันก็จะดูแปลกๆนะและเดี๋ยวถ้าอาวุธเฉพาะของเขาเข้าตัวเกมมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเนื่องจากตอนนี้ตั๋วดำดาวกระจายดองรอไว้อยู่ที่65ใบบอกเลยว่าไม่มีพลาดเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบตัวละครตัวนี้หรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูและส่วนตารางการเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยของเจ้าตัวราชาใต้ดินคาดว่าน่าจะมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 นะหรือไม่ก็อาจจะมามกราคมก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเขามีการรับตัวละครเข้ามาแบบรวดเร็วอะเนาะยังไงใครที่มาดูคลิปสุ่มกาชาตัวนี้ก็อย่าลืมไปดูคลิป Review เวอร์ชันเต็มของเจ้าตัวราชาใต้ดิน SSR บวกตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะหากถ้าผมมีรายละเอียดในส่วนไหนที่พูดซ้ำพูดย้ำหรือว่าพูดผิดพลาดไปเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาติเตือนกันได้เลยเอาเป็นว่าก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปก็อย่าลืมที่จะช่วยกด
Okay.
LIKE ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน